สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมมาถึงคราวของ Galaxy กันบ้างแล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทำเป็นของโฟตอนไปเนาะมอนสเตอร์ใน deck ปกติมอนสเตอร์ใน Extra Deck ของโฟตอนก็คงหมดลงไปแล้วนะครับอ่ะแต่ทีนี้มันยังมีพวก Galaxy Eyes Photon Dragon อะไรพวกนี้อีกนะครับผมซึ่งอันนั้นก็ยังต้องผัดวันไปอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามันยังเหลือซีรีส์มอนสเตอร์ที่เป็น Galaxy อยู่ครับมันจะมีมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Galaxy ซึ่งไม่มีคำว่า Eyes อยู่ในชื่อนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกับเป็นการจัดประเภทแยกออกไปอีกทีหนึ่งด้วย โดยที่ว่าลองหาดูแล้วกะว่าต้องแยกเหมือนกันนะครับเป็นตัวใน Extra Deck กับเป็นตัวใน deck ปกติสำหรับมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Galaxy ด้วยประการฉะนี้เนี่ยแหละครับซึ่งไอ้พวกมอนสเตอร์ติดชื่อ Galaxy ในคลิปนี้นะครับเท่าที่ผมดูว่าอยู่ใน deck ปกติเอาเป็นว่าชื่อมีคำว่า Galaxy อยู่นะครับแล้วก็บังเอิญไปเจอตัวหนึ่งซึ่งชื่อมันไม่ใช่ Galaxy ไว้แต่ว่ามันก็ถูกนับว่าอยู่ในหมวดหมู่ของพวกมอนสเตอร์ Galaxy ด้วยครับจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวตรงนี้ก็ไปดูกันในคลิปนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าจะมีมอนสเตอร์ติดชื่อ Galaxy ตัวไหนมาให้เราได้พูดคุยกันบ้างครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเป็นมอนสเตอร์ที่ชื่อว่า Galaxy Worm ครับ Galaxy Worm เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าแมลงเลเวล3พลังโจมตี 1,200 ป้องกัน 1,000 ครับโดยเอฟเฟกต์ของไอตัวนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราสามารถอัญเชิญมันลงไปได้สำเร็จแล้ว ตอนนั้นบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์ตัวอื่นตัวใดนอกจากตัวนี้อยู่เลยนะครับผมเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ติดชื่อ Galaxy ที่มีเลเวล3หรือต่ำกว่าจากใน deck ของเรา1ตัวอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ครับแล้วมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์นี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันจะถูกทำให้ไร้ผลไปนะและตัวต่อมา Galaxy Mirror Sage ครับผม Galaxy Mirror Sage เป็นมอนสเตอร์ Reverse ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวล3พลังโจมตี0ป้องกัน800นะครับโดยเอฟเฟกต์ Reverse ของไอตัวนี้นะครับผมเมื่อมันหงายหน้าขึ้นมาเสร็จแล้วให้ฟื้น Life Point ขึ้นมา500 คูณจำนวนมอนสเตอร์ Galaxy ที่อยู่ในสุสานของเรานะครับนอกจากนั้นแล้วถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่มันถูก reverse มาแล้วมันถูกส่งลงไปสุสานนะพอถูกส่งลงไปสุสานเสร็จแล้วเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Galaxy 1ตัวที่มีเลเวล4หรือต่ำกว่าจากใน deck หรือจากสุสานก็ได้นะครับผมเอาอัญเชิญแบบพิเศษลงมาคว่ำหน้าตั้งป้องกันบน field ครับมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์นี้ถ้าเกิดว่าต้องออกจาก field ไปมันจะต้องถูกรีมูฟออกจากเกมนะและการ์ดใบต่อมาครับผม Galaxy Wizard ครับ Galaxy Wizard เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวล4พลังโจมตี0ป้องกัน 1,800 ครับโดยที่ว่าการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันคือ turn ละครั้งใช้งานได้ตอน main phase ของเราเลเวลของมันจะเพิ่มขึ้นได้4เลเวลนะครับผมซึ่งเลเวลที่เพิ่มขึ้นก็เพิ่มไปจนกว่าจะจบ turn นะครับซึ่งความน่าสนใจก็คือว่าไอตัวเนี้ยเหมาะแก่การเอาไว้อัญเชิญมอนสเตอร์ rank 8เป็นอย่างยิ่งนะครับด้วยเอฟเฟกต์นี้ของมันนี่แหละว่ามันสามารถเพิ่มเลเวลได้ก็หมายความว่าตัวของมันที่มีเลเวล4ก็จะกลายเป็นเลเวล8นึกภาพไว้ตัวนี้อยู่บน field พร้อมๆกันสัก2ตัวใช้เอฟเฟกต์นี้พร้อมๆกันไปอย่างนี้นะครับก็จะได้มอนสเตอร์เลเวล8มา2ตัวพร้อมอัญเชิญมอนสเตอร์ rank 8กันในทันทีเลยครับและตามด้วยเอฟเฟกต์ต่อมาของมันนะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่บน field เราสามารถที่จะ release มันเพื่อใช้เอฟเฟกต์นี้ได้คือเอาการ์ดติดชื่อ Galaxy 1ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือโดยจะต้องไม่ใช่ตัวของ Galaxy Wizard เองนะและการ์ดใบต่อมา Galaxy War Drake ครับผม Galaxy War Drake เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่ามังกรเลเวล 4 พลังโจมตี 1,500 ป้องกัน 1,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็มี 2 อย่าง แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้ง และ turn ใดที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์ของมันนะครับผม turn นั้นเราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้เฉพาะตัวที่เป็นธาตุแสงเท่านั้นนะ และเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้อันที่ 1 เลยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์ธาตุแสงเลเวล 4 ถูกอัญเชิญลงไปบน field ของเราแบบพิเศษเมื่อไหร่ เราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานหรืออยู่บนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้เลยครับ โดยตัวของ Galaxy War Drake ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์นี้เมื่อมันต้องออกจาก field มันก็จะต้องถูก remove ออกจากเกมนะ ตามด้วยเอฟเฟกต์ที่2นะครับผมเลือกมอนสเตอร์เลเวล 4 1 ตัวที่เป็นธาตุแสงบน field ของเรานะครับผมโดยจะต้องไม่ใช่การ์ดใบนี้ซะเองนะมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกกับไอตัวเนี้ยเลเวลจะกลายเป็น 8 ไปจนกว่าจะจบ turn ครับผมอันนี้ก็เป็นแบบเอฟเฟกต์เพื่อการอัญเชิญมอนสเตอร์ rank 8 กันอีกแล้วนะและตามด้วยการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Galaxy Summoner ครับ Galaxy Summoner เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวล 4 พลังโจมตี 1,600 ป้องกัน 1,400 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็มี 2 อย่างนะเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติ หรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมา เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อโฟตอนหรือมอนสเตอร์ติดชื่อ Galaxy ที่อยู่ในสุสานของเรานะครับยกเว้นการ์ดใบนี้ซะเองนะเอามอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกนั้นอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษในสภาพตั้งป้องกันครับซึ่งก็เจออีกแล้วนะครับผมสำหรับมอนสเตอร์ที่แบบว่ามันจะมีพวกโฟตอนกับ Galaxy เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์โยงถึงซีรีส์ของมันกันเป็นหลักแต่ว่าก็มีบางตัวนี่แหละครับที่เอฟเฟกต์เขาเรียกว่าโยงไขว้ซีรีส์กันไปกันมาเนาะก็คือว่าโฟตอน1ตัวมีผลต่อทั้ง Galaxy แล้วก็โฟตอนด้วยแล้วก็อย่าง Galaxy Summoner อย่างนี้นะครับก็จะมีเอฟเฟกต์ที่ว่าโยงไปยังทั้งโฟตอนแล้วก็ Galaxy ได้ด้วยประการฉะนี้เนี่ยแหละครับและตามด้วยเอฟเฟกต์ที่ 2 ของ Galaxy Summoner นะครับคือเลือกมอนสเตอร์ธาตุแสง 1 ตัวบน field ของเราโดยจะต้องไม่ใช่ตัวนี้ซะเองนะโดยมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกนั้นนะครับผมเลเวลของมันจะกลายเป็น 4 ไปจนกว่าจะจบ turn ครับซึ่งที่ผ่านมามีแบบว่าเอาเลเวล 4 ให้กลายเป็นเลเวล 8 เพื่ออัญเชิญ rank 8 ใช่ไหมครับแต่ว่าเอฟเฟกต์นี้ของ Galaxy Summoner ก็ดูจะโยงไปยังเป้าหมายของการที่จะอัญเชิญมอนสเตอร์ rank 4 นั่นเองเนาะและการ์ดใบต่อมา Galaxy Dragoon ครับผม Galaxy Dragoon เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่ามังกรเลเวล 4 พลังโจมตี 2,000 พลังป้องกัน 1,200 ครับซึ่งไอตัวนี้แม่งเห็นแล้วแอบสุ่มเสี่ยงนะครับว่าเอ๊ะจะต้องใส่เข้ามาใน deck นี้ป่าวะเพราะว่าตอนแรกกะทำ Galaxy Eye Photon Dragon แยกไปใช่ไหมแต่ว่าไอตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็น Galaxy Eye นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโดยเซตชื่อของมันแบบนี้แล้วก็ถือว่ายังคุยกันได้ในคลิปนี้อยู่นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ไม่ได้มีการโยงถึง Galaxy Eye Photon Dragon แต่อย่างใดซะด้วยนะเนี่ยแต่รูปร่างนี่คือแบบมีความแบบมินิ Galaxy Eye Photon Dragon อยู่เหมือนกันนะครับเอฟเฟกต์ของไอตัวนี้นะครับผมก็มี 2 อย่างเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยคือการ์ดใบนี้ไม่สามารถโจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงได้ และสามารถโจมตีใส่เฉพาะมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่ามังกรเท่านั้นนะครับคือตอนแรกเอ๊ะเราเข้าใจเอฟเฟกต์อะไรผิดไปหรือเปล่าโจมตีได้เฉพาะเผ่ามังกรเหรอนึกว่าโจมตีได้ทุกเผ่ายกเว้นเผ่ามังกรไม่ใช่ครับผมโจมตีได้แค่เผ่ามังกรเพราะฉะนั้นแล้ว scope การต่อสู้ของไอตัวนี้แม่งจะแคบลงมาเยอะเลยทีเดียวเชียวนะนี่ แล้วทีนี้เอฟเฟกต่อมาของมันนะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ทำการ battle กับมอนสเตอร์เผ่ามังกรตามเงื่อนไขของเอฟเฟกมันนั่นแหละครับในระหว่าง Battle Phase นะมอนสเตอร์ตัวที่ battle กับการ์ดใบนี้เอฟเฟกจะถูกทำให้ไร้ผลไปครับผมแล้วทีนี้เนี่ยในช่วง Damage Step นะครับผมพลังโจมตีของการ์ดใบนี้ก็ยังจะเพิ่มขึ้น 1,000 point ด้วยครับก็ถือว่าเป็น Dragon Slayer ได้นะครับสำหรับตัวนี้เนาะดูแบบว่าเอาไว้สังหารพวกมอนสเตอร์เผ่ามังกรของอีกฝ่ายหนึ่งได้เป็นอย่างดีเลยครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมา Galaxy Priest ครับผม Galaxy Priest เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวล4พลังโจมตี 1,500 ป้องกัน 600 การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็มี 2 อย่าง แต่ละเอฟเฟกต์ก็สามารถใช้งานได้อย่างใดอย่างหนึ่ง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยนะครับผมคือเลือกมอนสเตอร์ Xyz ที่ติดชื่อ Galaxy หรือมอนสเตอร์ Xyz ที่ติดชื่อ Photon 1ตัว หลังจากนั้นเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือไป overlay เป็นวัตถุดิบ Xyz ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นได้เลยครับเป็นการเพิ่มวัตถุดิบ Xyz ให้กับมอนสเตอร์บน field ของเราได้ซะด้วยนะนี่ แล้วทีนี้นะครับเอฟเฟกที่ 2 ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติ หรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จเสร็จแล้ว ให้เราเลือกการ์ดที่อยู่ในสุสานของเราให้ได้ 5 ใบ โดยเป็นการ์ดติดชื่อ Galaxy หรือติดชื่อ Photon นะครับผมและต้องชื่อไม่ซ้ำกันซะด้วยนะครับพอเราเลือกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเอาการ์ด5ใบนั้นทำการสลับสับกลับเข้าไปใน deck แล้วพอเอาสับกลับเข้าไปใน deck เสร็จแล้วจั่วการ์ดจาก deck 2ใบครับและการ์ดใบต่อมา Galaxy Soldier ครับผม Galaxy Soldier เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรเลเวล5พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 0 การ์ดใบนี้นะครับมีอยู่2เอฟเฟกต์ด้วยกันครับผมเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยเอามอนสเตอร์ธาตุแสง 1 ตัวที่อยู่บนมือของเราโดยจะต้องไม่ใช่การ์ดใบนี้นะครับผมมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกนั้นทิ้งลงสุสานไป แล้วทีนี้ก็อัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษในสภาพตั้งป้องกันนะครับซึ่งพลังป้องกันของตัวนี้มันก็สูงอยู่แล้วนะครับ <laughs> อันนี้ประชดนะคือแบบว่าก็เอาไปตั้งป้องกันไว้เสี่ยงตายอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษง่ายๆวัดกับความเสี่ยงแล้วส่วนตัวมองว่าคุ้มนะครับและตามด้วยเอฟเฟกต์ที่2นะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงไปได้เสร็จแล้ว เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Galaxy 1ตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นไปบนมือครับผมเรียกว่าเอฟเฟกต์ที่1ปุ๊บและเอฟเฟกต์ที่2ก็จะตามมาทันทีเลยเนาะและตามด้วยการ์ดใบต่อมาครับผม Galaxy Tyranno ครับ Galaxy Tyranno เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าไดโนเสาร์เลเวล8พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน0ครับผม status เท่ากับไอตัวเมื่อกี้เป๊ะเลยนะแต่ว่าไอตัวนี้เลเวล8ไอตัวเมื่อกี้เลเวล5ซะอย่างนั้นเลยครับแล้วเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับผมคือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ Galaxy ที่อยู่บน field ของเราเนี่ยตกเป็นเป้าโจมตีนะครับผมเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษในสภาพหงายหน้าตั้งป้องกัน โดยเมื่อเราอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษด้วยเงื่อนไขนี้เสร็จแล้ว โดยเอฟเฟกต์ของ Galaxy Tyranno นะครับผมสามารถที่จะเอามอนสเตอร์ Galaxy ที่อยู่บน field ของเราทำการ Overlay อัญเชิญ Xyz มอนสเตอร์ติดชื่อ Galaxy 1 ตัวจาก Extra Deck ลงมาได้ทันทีเลยครับคือด้วยการถ้าโยงไปว่าเอฟเฟกต์แรกที่บอกว่าเนี่ยถ้ามอนสเตอร์ Galaxy ของเราถูกโจมตีใช่ไหมเราก็อัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน field ซึ่งจังหวะนั้นอีกฝ่ายก็ยังโจมตีได้ต่อไงนะครับและจังหวะโจมตีได้ต่อนั่นเลยแหละครับก็วัดใจเรานั่นแหละว่าเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ Xyz ของเราลงมาได้ด้วยเงื่อนไขของเจ้า Galaxy Tyranno ตัวนี้หรือเปล่านะและการ์ดใบต่อมาครับผม Galaxy Knight ครับ Galaxy Knight เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวล8พลังโจมตี 1,800 ป้องกัน 2,600 ครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้เลยนะครับคือถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Galaxy หรือมอนสเตอร์ติดชื่อโฟตอนอยู่นะเราสามารถที่จะอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบปกติโดยที่ไม่ต้อง release มอนสเตอร์ใดๆเลยครับแล้วถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนี้ด้วยเอฟเฟกนี้นะครับเราจะสามารถเลือก Galaxy Eye Photon Dragon 1 ตัวจากในสุสานของเราพอเลือกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยการ์ดใบนี้พลังโจมตีของมันจะลดลง 1,000 ไปจนกว่าจะจบ turn แต่ไอตัว Galaxy Eye Photon Dragon ที่เราเลือกนั้นก็จะสามารถอัญเชิญลงมาบน field ในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษได้ครับเป็นเอฟเฟกที่ผมว่าดีนะกับพลังโจมตีลดลงก็จริงแต่ว่ามันก็ลดลงถึงแค่จบ turn อย่างนี้แต่แลกมากับการที่เราจะได้ Galaxy Eye Photon Dragon ลงมาบน field อย่างนี้นะครับถือว่าเอฟเฟกค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวและการ์ดใบต่อมาครับผม Galaxy Braver ครับ Galaxy Braver เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุแสงเผ่านักรบเลเวล8พลังโจมตีป้องกัน0ครับผมโอ้โหใจวิวมากนะครับเลเวล8พลังโจมตีป้องกันแบบนี้นะครับซึ่งเอฟเฟกก็หวังว่าจะเพิ่มพลังโจมตีได้นะครับโดยเอฟเฟกของตัว Galaxy Braver มีอยู่2เอฟเฟกแต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกที่ 1 ก่อนเลยครับผมโชว์มอนสเตอร์โฟตอน1ตัวที่อยู่บนมือของเราให้อีกฝ่ายหนึ่งดูพอโชว์เสร็จแล้วอัญเชิญการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือลงไปบน field แบบพิเศษแล้วทีนี้เนี่ยเลเวลของการ์ดใบนี้ก็จะไปเท่ากับเลเวลของมอนสเตอร์โฟตอนตัวที่เราโชว์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดูเมื่อกี้ครับแล้วเอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติหรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงไปได้สำเร็จเสร็จแล้วเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Galaxy ที่อยู่ในสุสานของเรา 1 ตัวพลังโจมตีป้องกันของการ์ดใบนี้ก็จะไปเท่ากับพลังโจมตีป้องกันของมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกในสุสานนั้นนั่นเองครับผมก็คือเข้าใจว่าไอ้มอนสเตอร์ติดชื่อ Galaxy เนี้ยควรจะรวม Galaxy Eye Photon Dragon ไปด้วยเพราะฉะนั้นนึกภาพว่าถ้ามี Galaxy Eye Photon Dragon อยู่ปุ๊บพลังโจมตีของการ์ดใบนี้ก็จะกลายเป็น 3,000 ได้กันเลยทีเดียวเชียวนั่นนี่ก็จะเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกติดชื่อ Galaxy กันแบบเพียวๆนะครับแต่ว่ามีมอนสเตอร์แถมมาให้ 2 ตัวครับผมโดยที่ว่าเป็นตัวที่ไม่ได้เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกจ๋าขนาดนั้นนะครับแล้วก็เป็นมอนสเตอร์ที่ไม่ได้ติดชื่อ Galaxy เหมือนที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นครับมาดูตัวนี้ก่อนเลยครับผมตัวนี้มีชื่อว่า Galaxy Serpent ครับผม Galaxy Serpent เป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุแสงเผ่ามังกรเลเวล2พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน0คือการ์ดใบนี้ถ้าเอาจริงๆแล้วอ่ะอย่างที่1คือมันมีความเกี่ยวโยงกับซีรีส์ Galaxy ด้วยการที่มันมี Galaxy อยู่ในชื่อเท่านั้น get ไหมเพราะว่าตัวของมันเป็นมอนสเตอร์ปกตินะครับไม่ได้มีเอฟเฟกอะไรที่จะพูดถึงพวก Galaxy ได้ขนาดนั้นเลยนอกจากนั้นแล้วนะครับมันเป็น tuner ซึ่งตัวนี้ก็รู้มาเหมือนกันนะครับว่าพวกมอนสเตอร์ Galaxy เนี่ยมันเป็นสาย Exceed นะครับไม่ได้เป็นสาย Synchro เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอตัวนี้ที่เป็น tuner ผมก็นึกไม่ออกว่าจะเอาไปเล่นทรงไหนดีนะเนี่ยนะโดยที่ว่าไหนๆก็เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาแล้วนะครับมาดู text card ของมันกันหน่อยดีกว่าครับผมคือมันเป็นมังกรที่ว่ากันว่าจะปรากฏตัวขึ้นมาในเวลาที่มืดมิดซึ่งตัวของมันที่ชื่อ Galaxy Serpent นี้เป็นเพราะว่าร่างกายของมันมีการส่องประกายระยิบระยับเหมือนกับทะเลแห่งดวงดาวและใครก็ตามที่ได้เห็น Galaxy Serpent ตัวนี้เขาก็จะได้รับพลังที่ไม่เคยมีใครได้พบเจอมาก่อนด้วยและมอนสเตอร์ตัวต่อมาตัวสุดท้ายแล้วครับผม Galactic Kuriboh ครับ Galactic Kuriboh เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าปีศาจเลเวล1พลังโจมตี300ป้องกัน 200 การ์ดใบนี้นะครับผมตามกฎแล้วนับว่ามันเป็นมอนสเตอร์ Galaxy นะครับแม่งถ้าตอนแรกหาแค่ชื่อการ์ด Galaxy นี่น่าจะตกไอตัวนี้ไปนะครับผมแต่โชคดีว่าก็มาเจอการ์ดใบนี้แล้วก็เอามาคุยได้ แล้วก็ต้องบอกว่าตอนสมัยของการ์ดโฟตอนเนาะก็มีคูริโบที่เป็นสายโฟตอนเหมือนกันครับผมและก็มีคูริโบที่เป็นสาย Galaxy แบบนี้ซะด้วยครับแม่น่ารักทีเดียวเชียว การ์ดใบนี้นะครับผมมีเอฟเฟกต์อยู่ 2 อย่างนะเอฟเฟกต์ที่ 1 ของมันนะครับถ้ามอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งมีการประกาศโจมตี เราสามารถที่จะทิ้งการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือลงสุสานไป หลังจากนั้นเลือก Galaxy Eye Photon Dragon 1 ตัวจากบนมือหรือจากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ครับหลังจากที่เราอัญเชิญเสร็จแล้วนะครับผมให้เอาการโจมตีของมอนสเตอร์ที่อีกฝ่ายหนึ่งโจมตีเข้ามาเปลี่ยนเป้าหมายไปยัง Galaxy Eye Photon Dragon ทันที หลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยการ์ดใบนี้ก็คือถูกทิ้งลงสุสานไปแล้วใช่ไหมการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานนะครับผมยังจะสามารถเอาไปเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับ Monster Exceed ที่อยู่บน field ของเราหรืออีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยครับและตามด้วยเอฟเฟกที่2นะครับผมคือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ Galaxy หรือมอนสเตอร์ติดชื่อ Photon บน field ของเราจะถูกทำลายจากการต่อสู้ หรือจะถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดนะครับเราสามารถที่จะเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสาน remove แทนการทำลายนั้นได้ด้วยครับเป็นเอฟเฟกที่สามารถปกป้องมอนสเตอร์บน field ของเราก็ได้ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น 13 มอนสเตอร์ Galaxy ที่ผมหยิบยกมาพูดคุยให้ฟังนะครับผมถ้าเอาโยงจริงๆ ผมว่า Galaxy Serpent น่าจะความเกี่ยวข้องน้อยที่สุดนะครับผมขนาดตัว Galactic Kuriboh อย่างเงี้ยยังดูมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับ Galaxy มากกว่าเลยครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างสำหรับมอนสเตอร์ที่ผมได้หยิบยกมาเล่าให้ฟังไปเนาะเดี๋ยว part ต่อไปก็จะเป็นมอนสเตอร์ Galaxy ที่อยู่ใน Extra Deck กันแล้วนะครับก็รอติดตามกันไปให้จบซีรีส์เลยนะครับผมเดี๋ยวมี Galaxy Eye เดี๋ยวมี Cypher อะไรพวกนี้มาต่อกันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ